เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอแผนธุรกิจคลอโรฟิลมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวพิกุลแก้วเจือจันทร์ สอง นางสาวพิมสิริหมายปิดกลาง สาม นางสาวรัชนีกรอินโอ สี่ นางสาวสุภาวรรณเด็ดขาด ห้า นางสาวสิรินทิพย์มุมทอง หก นางสาวสุภรดาประสิทธิ์ตวา และ เจ็ด ดิฉันนางสาวสุประชาภูวิเศษค่ะ
บทสรุปผู้บริหาร ในปัจจุบันผู้บริโภคแสวงหาผลิตภัณฑ์หรือส่วนผสมจากธรรมชาติมากขึ้น ทำให้ผู้บริโภคยินดีที่จะรับประทานสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการสังเคราะห์ ผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์เพื่อสุขภาพ มีประโยชน์อย่างเช่น วิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และมีสรรพคุณทางยา เช่น บรรเทาภาวะตับอ่อนอักเสบ ชะลอวัย สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง สมานแผล ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ล้วนส่งผลดีต่อสุขภาพ สารสีเขียวชนิดนี้สามารถพบได้ในพืชหลากหลายชนิด โดยเฉพาะผักใบเขียว เช่น ต้นอ่อนข้าวสาลี ถั่วแขก กระเทียมต้น และถั่วต่างๆ เนื่องจากความสนใจของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ บริษัทได้สร้างแบรนด์คลอโรฟิลล์เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลี กระเทียมต้น ถั่วแขก เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องการดีท็อกซ์ร่างกาย โดยเริ่มแรกได้วางกลยุทธ์ในการทำธุรกิจมุ่งเน้นให้เป็นที่รู้จักของกลุ่มเป้าหมาย คือ กลุ่มวัยทำงาน ผู้สูงวัย และกลุ่มคนรักสุขภาพ ช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี ทางการตลาดพบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักและไม่ทราบถึงผลประโยชน์ของการดีท็อกซ์ร่างกาย ดังนั้นการให้ข้อมูลและความรู้ในเรื่องคุณประโยชน์ของคลอโรฟิลล์จึงเป็นสิ่งสำคัญ ผู้บริโภคใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้น รัฐบาลสนับสนุนอย่างเต็มที่ จึงเป็นโอกาสในการสร้างยอดขายและเสริมสร้างรายได้เพิ่มขึ้น กลุ่มเป้าหมายหลัก เพศหญิง เพศชาย ช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป เป็นผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น และมีไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ และกลุ่มเป้าหมายรอง นักเรียน นักศึกษา อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี ที่ต้องการเสริมภูมิต้านทานอนุมูลอิสระในร่างกาย และล้างสารพิษในร่างกาย ผลิตภัณฑ์จะมีฉลากที่บ่งบอกถึงสรรพคุณของผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจน มีการรับรองคุณภาพทั้งในส่วนของการผลิตและโรงงานผลิตสินค้ามีความน่าเชื่อถือ ได้รับรองมาตรฐานการผลิตวัตถุดิบ และส่วนผสมที่ใช้ในการผลิตซึ่งแตกต่างจากคู่แข่ง เน้นคุณภาพและสนับสนุนชุมชนให้มีรายได้ ผลิตภัณฑ์ที่มีความเชื่อถือได้รับการรองรับตามมาตรฐาน และเนื่องจากเป็นแบรนด์ที่ใหม่ที่ได้คิดค้นสูตรขึ้นมาเอง ส่งผลให้เกิดช่องทางการติดต่อแบรนด์ที่ติดต่อได้ง่ายเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน การมีโฆษณาตามสื่อต่างๆ เช่น แจกโบรชัวร์ สร้างเพจ มีการแจกตัวอย่างให้ชิม มีส่วนลดเพื่อสร้างประสบการณ์ให้ผู้บริโภคก่อนการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ในเชิงเศรษฐกิจและคุ้มค่าต่อการลงทุน และเงินลงทุนจะเอาไปพัฒนาสูตรของคลอโรฟิลล์และนำปรับปรุงเครื่องมือในการจัดจำหน่ายสินค้าที่ทันสมัยทางเทคโนโลยี เพื่อที่จะมีโอกาสขยายธุรกิจมากขึ้น จึงต้องการเงินทุนในอัตราดอกเบี้ยต่ำ และต้องการพันธมิตรทางธุรกิจ
ความเป็นมาของธุรกิจ ผู้ก่อตั้งเล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจที่แผนธุรกิจคลอโรฟิลล์สามารถเติบโตได้ในอนาคต เพราะคลอโรฟิลล์ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ผู้บริโภคเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น จากปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อม โรคภัยรอบตัว การทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างคลอโรฟิลล์มีประโยชน์ได้ความสะดวกรวดเร็ว นอกจากผู้บริโภคจะได้รับการดูแลสุขภาพจากคลอโรฟิลล์แล้ว ผู้บริโภคสามารถเลือกการดูแลสุขภาพได้ตามความต้องการอีกด้วย ธุรกิจคลอโรฟิลล์จึงมีการเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คลอโรฟิลล์มีรูปแบบธุรกิจเป็นการขายของออนไลน์ หรืออีคอมเมิร์ซเป็นหลัก เป็นการดำเนินการซื้อขายสินค้าและบริการด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะช่วยให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ลดต้นทุนและกระบวนการดำเนินงานให้น้อยลง แถมยังเพิ่มประสิทธิภาพการขายสินค้าได้อย่างทั่วถึง สามารถซื้อขายได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมมาก สินค้าและบริการ คลอโรฟิลล์เป็นการขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เนื่องจากคลอโรฟิลล์ได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน โดยมีการกล่าวอ้างถึงประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายด้าน คลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวที่อยู่ในพืช ในทางการแพทย์คลอโรฟิลล์มีคุณสมบัติในการระงับกลิ่น ทั้งกลิ่นปาก กลิ่นตัว บรรเทาอาการท้องผูก ช่วยสมานแผล อีกทั้งยังมีการศึกษาบางส่วน กล่าวว่าคลอโรฟิลล์สามารถล้างสารพิษในร่างกาย และต้านมะเร็งได้อีกด้วย คลอโรฟิลล์ประกอบไปด้วยสารอาหารหลายชนิดอย่างวิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และมีสรรพคุณทางยาที่ได้กล่าวไป ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ล้วนส่งผลดีต่อสุขภาพ สารสีเขียวชนิดนี้สามารถพบได้ในพืชหลากหลายชนิด โดยเฉพาะผักใบเขียวเช่น ปวยเล้ง ต้นอ่อนข้าวสาลี ถั่วแขก พาสลีย์ ผักร็อกเก็ต กระเทียมต้น และถั่วต่างๆ โดยการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และบูธสินค้าตามท้องตลาด ซึ่งเป็นช่องทางที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายได้เป็นจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็ว
วิเคราะห์อุตสาหกรรมและการวิเคราะห์ตลาด สภาพตลาดของผลิตภัณฑ์ผงชงดื่มดีท็อกซ์ จากข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระบุว่าในปัจจุบันตลาดในประเทศไทยเริ่มเปิดรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากขึ้น ตลาดจึงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากกระแสรักสุขภาพ ผู้บริโภคหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น มีการเลือกบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ รวมทั้งการศึกษาเทคโนโลยีและสื่อต่างๆ ทำให้ผู้บริโภคมีความรู้ความเข้าใจเรื่องสารอาหารมากขึ้น และกลายเป็นกระแสนิยมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพในปัจจุบัน ดังนั้น ถ้ามีการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผงชงดื่มดีท็อกซ์ ซึ่งมีสารไปล้างสารพิษออกจากร่างกาย โดยต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุของความเสื่อมและก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆ จึงน่าจะเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคที่สนใจเรื่องสุขภาพได้ นอกจากนี้ธุรกิจนี้ยังมีโอกาสขยายตัวได้มาก โดยการส่งเสริมทางการตลาดเพื่อสร้างการรับรู้ของผู้บริโภค โดยเฉพาะคุณประโยชน์ที่ได้จากการบริโภค รวมถึงการปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยและมีเอกลักษณ์ตลอดจนการพัฒนาเพิ่มรสชาติของสินค้าให้มีความหลากหลายมากขึ้น และมีรสชาติที่ดี ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มทางเลือกให้มากขึ้นแล้ว ยังทำให้ตลาดเติบโตอย่างต่อเนื่องอีกด้วย การวิเคราะห์สภาพการแข่งขันของอุตสาหกรรม หนึ่ง อุปสรรคจากคู่แข่งขันที่เข้ามาใหม่ เป็นธุรกิจที่คู่แข่งขันรายใหม่สามารถเข้าสู่ตลาดได้ง่าย สอง อุปสรรคจากคู่แข่งขันปัจจุบัน ไม่มีอุปสรรคจากคู่แข่ง เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีคู่แข่งโดยตรง สาม อำนาจต่อรองของผู้ขายปัจจัยการผลิต ธุรกิจมีอำนาจต่อรองสูง สี่ อำนาจต่อรองของผู้ซื้อ ผู้ซื้อมีอำนาจต่อรองต่ำ เนื่องจากเป็นสินค้าที่แตกต่างในตลาดไม่มีคู่แข่งโดยตรง ห้า อุปสรรคของสินค้าทดแทน สินค้าทดแทนจะมีเฉพาะศูนย์ที่รับบริการล้างสารพิษโดยวิธีการสวนล้างลำไส้ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มต่อต้านอนุมูลอิสระและดีท็อกซ์ในรูปแบบเม็ดแคปซูล ซึ่งมักเป็นสินค้านำเข้า ให้มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าผงชงดื่มดีท็อกซ์
นี่คือแผนผังแผนการบริหารการจัดการองค์กรนะคะ บทบาทหน้าที่ของบุคลากรแต่ละตำแหน่ง หนึ่ง ผู้จัดการทั่วไป มีหน้าที่ดูแลทุกๆด้าน ตั้งแต่ด้านบุคคล สู่สินค้า การควบคุมการผลิตทั้งหมด ทั้งในเรื่องของการวางแผนการผลิต กระบวนการผลิต การควบคุมการดำเนินการผลิต ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถผลิตสินค้าส่งทันตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ รวมไปถึงการดูแลด้านการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของบริษัท โดยเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจสูงสุด สอง เจ้าหน้าที่ Research and Development หรือ อาร์ แอนด์ ดี มีหน้าที่รับผิดชอบวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของธุรกิจ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้า และหาข้อมูลสนับสนุนในเรื่องของประโยชน์จากสารอาหารชนิดต่างๆ สาม เจ้าหน้าที่ คิว ซี มีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพ ทั้งในส่วนของวัตถุดิบ กระบวนการผลิต และสินค้าสำเร็จรูป รวมถึงความสะอาดของสถานที่ในการผลิต และพนักงานการผลิต เพื่อให้สินค้ามีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด สี่ พนักงานบัญชีการเงิน ดูแลทั้งจัดซื้อและบัญชีการเงินในการดำเนินงานผลิตและการขายสินค้า และจัดทำงบการเงินทั้งหมด ห้า เจ้าหน้าที่ขายและการตลาด มีหน้าที่ติดต่อและขายสินค้าให้กับลูกค้าที่รับไปจำหน่ายต่อให้กับผู้บริโภค วางแผนกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด การจัดการส่งเสริมการขาย และดูแลให้การบริการลูกค้า หก พนักงานผลิต มีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตผงชงดื่ม ตั้งแต่ต้นกระบวนการจนเสร็จสิ้นได้เป็นผงชงดื่มที่พร้อมจำหน่าย เจ็ด พนักงานขนส่ง มีหน้าที่ขนส่งในเรื่องของวัตถุดิบจากแหล่งที่ซื้อมายังโรงงานเพื่อทำการผลิต และขนส่งสินค้าสำเร็จรูปไปส่งยังลูกค้า
การวิเคราะห์สถานการณ์ภายใน จุดแข็งและจุดอ่อน หนึ่ง ด้านสินค้าและบริการ จุดแข็ง มีการจัดบริการหลังการขายให้กับลูกค้า มีแพ็กเกจสวยงาม จุดอ่อน มีคู่แข่งทางการตลาดที่ผลิตสินค้าเดียวกันจำนวนมาก สอง ด้านการจัดจำหน่าย จุดแข็ง มีการจัดจำหน่ายหลายช่องทาง จุดอ่อน ผู้ที่ซื้อสินค้าทางด้านออนไลน์มีปัญหาเกิดขึ้น เช่น สินค้าชำรุด หรือรอสินค้านานเกินไป สาม ด้านสถานการณ์ด้านการเงิน จุดแข็ง มีการจัดสรรงบประมาณที่ดี จุดอ่อน มีการคลาดเคลื่อนด้านการใช้จ่าย สี่ การจัดการด้านพนักงาน จุดแข็ง พนักงานที่ให้บริการมีประสบการณ์ดี และพนักงานบริการสุภาพอัธยาศัยดี จุดอ่อน มีความล่าช้าเกี่ยวกับการบริการเพราะพนักงานมีจำนวนน้อย เนื่องจากบริษัทเพิ่งเปิดใหม่ ห้า ด้านราคา จุดแข็ง ราคาเหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า จุดอ่อน ลูกค้าบางท่านคิดว่าสินค้ามีราคาสูง หก ด้านการส่งเสริมการตลาด จุดแข็ง มีการจัดทำโปรโมชั่นให้กับลูกค้าสม่ำเสมอ จุดอ่อน จัดโปรโมชั่นบ่อยอาจทำให้ขาดทุน เจ็ด ด้านการบริหารจัดการ จุดแข็ง มีการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าเพื่อรักษาลูกค้าไว้ มีการทำแบบประเมินความพึงพอใจ จุดอ่อน เจ้าของกิจการยังไม่มีประสบการณ์มากพอ แปด ด้านการวิจัยหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ จุดแข็ง มีการพัฒนาสูตรและรูปแบบผลิตภัณฑ์ จุดอ่อน การพัฒนาสูตรแต่ละครั้งใช้ค่าใช้จ่ายสูง
แผนการตลาด หนึ่ง ด้านสินค้าและบริการผลิตภัณฑ์ คลอโรฟิลล์เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง สารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลี กระเทียมต้น ถั่วแขก ผักตระกูลใบเขียว มีส่วนช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือด กระตุ้นการขับล้างสารพิษในเลือด รักษาสมดุลกรดด่างในร่างกาย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สินค้ามีคุณภาพตามมาตรฐาน สะดวกต่อการพกพาไปชงดื่มได้ทุกที่ รับประทานง่าย เหมาะสำหรับนักศึกษา วัยทำงาน ผู้ที่มีภาวะร่างกายไม่แข็งแรง หรือบุคคลที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่มีเวลา คลอโรฟิลล์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพค่ะ สอง ด้านราคา การกำหนดราคา เน้นคำนึงถึงปัจจัยต้นทุนการผลิต การเปรียบเทียบราคากับคู่แข่ง และปริมาณของสินค้า ซึ่งราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง กล่อง หนึ่ง กล่องบรรจุ สิบสอง ซอง และแบบแยกขายซองละ สามสิบเก้า บาท สาม ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย จากการสำรวจตลาด คณะผู้จัดทำได้ทำการกำหนดช่องทางการจัดจำหน่าย พบว่าผู้บริโภคสนใจที่มีการจัดจำหน่ายทางออนไลน์ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ อาทิเช่น เพจ เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ติ๊กต็อก เป็นต้น และมีการวางจำหน่ายตามบูธตลาดนัด และร้านสะดวกซื้อต่างๆ แผนระยะ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปี บูธตลาดนัด แผนระยะ หนึ่งถึงสาม ปี ร้านสะดวกซื้อ และการตลาดออนไลน์ สี่ ด้านการส่งเสริมการขาย เน้นการส่งเสริมการขาย เพื่อให้ผู้บริโภครู้จักสินค้า โดยการ หนึ่ง มีโฆษณาตามสื่อต่างๆ สอง แจกโบรชัวร์ สาม สร้างเพจ สี่ มีการแจกตัวอย่างให้ชิม และ ห้า มีส่วนลดค่ะ แผนการผลิต หนึ่ง ปี จะทำการผลิตสินค้าทั้งหมด สี่ ครั้ง แต่ละครั้งผลิตภายในระยะเวลา สาม เดือน โดยผลิตปริมาณครั้งละ สองร้อยห้าสิบ กล่อง
แผนฉุกเฉินและแผนในอนาคต แผนฉุกเฉินด้านการตลาด จัดทำขึ้นเพื่อให้บริษัทสามารถปรับตัวรับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ตามแผนหลักได้ทันเวลา เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อบริษัทในการดำเนินธุรกิจ กรณีที่ยอดขายและส่วนแบ่งทางการตลาดต่ำกว่าเป้าหมาย พิจารณาช่องทางการจำหน่ายว่าสามารถกระจายสินค้าได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ เพื่อใช้ในการปรับเปลี่ยนช่องทางการจำหน่ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และหาช่องทางการขายสินค้าในรูปแบบใหม่ กรณีมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาในตลาด และมีการส่งเสริมการตลาดที่ดีกว่าเกิดขึ้นจำนวนมาก วิเคราะห์คู่แข่งที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น รวมทั้งวิเคราะห์การส่งเสริมการตลาดของคู่แข่งที่ส่งผลต่อยอดขาย กรณีสินค้าผลิตไม่ทัน กรณีที่ตลาดมีความต้องการสินค้ามากกว่าที่คาดการณ์ไว้ โดยที่สินค้าคงคลังสำรองไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทางบริษัทได้วางแผนรองรับโดยการที่ให้พนักงานทำงานล่วงเวลา เพื่อที่จะสามารถผลิตสินค้าได้ครบตามความต้องการของตลาด กรณีสินค้าจัดส่งไม่ทันตามเวลาที่กำหนด ทางบริษัทจะให้ส่วนลดในครั้งต่อไป โดยลดให้ลูกค้าร้อยละ ห้า ของยอดสั่งซื้อ เพื่อเป็นการขอโทษที่จัดส่งไม่ทันเวลา กรณีลูกค้าเกิดความไม่พอใจ ทางบริษัทจะรับข้อร้องเรียนและนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อป้องกันมิให้เกิดปัญหาซ้ำ โดยให้ลูกค้าติดต่อกับพนักงานที่รับผิดชอบโดยตรง
แผนในอนาคต การขยายช่องทางการจัดจำหน่าย เมื่อคลอโรฟิลล์สามารถทำให้ผู้บริโภคได้รู้จักได้แล้ว หรือถึงจุดคุ้มทุนทางการเงิน บริษัทจะพิจารณาขยายช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น โดยเพิ่มจำนวนร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายในส่วนของต่างจังหวัดและออนไลน์ให้มากขึ้น และบริษัทจะขยายตลาดไปยังกลุ่มประเทศอาเซียน โดยเน้นไปที่กลุ่มประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ และมีทัศนคติ รวมถึงพฤติกรรมการบริโภคที่คล้ายคลึงกับกลุ่มลูกค้าของคนไทยค่ะ